คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยกลับมาแล้วก็โคตรบ๊อบ Channel นะครับเพื่อนๆนะ วันนี้ก็จะมาลุยกันทุน หนึ่งพัน บาทนะครับเพื่อนๆ ก็จะมาซัด bet เดือดๆแล้วก็จะลุยกับ auto หนึ่งพัน ครั้งนะครับเพื่อนๆนะ ยังไงติดตามพร้อมๆกันนะครับผมนะไปฮะ หนึ่งพัน ครั้งจัดมา ขอเลย จริงๆก็ไม่เล่นหมดพันหรอก ทำอย่างนั้น ทำเทพอย่างนั้นแหละให้มันมีคอนเทนต์นะ แต่ จริงๆ เดี๋ยวเอาที่ผมพอใจแล้วกันว่าผมจะเลิกตอนไหนนะเพื่อนนะ ยังไงใครเข้ามารับชมก็ฝากกันด้วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมนะ กด sub ไว้จะได้ไม่พลาดกิจกรรมดีๆฮะ โอเคป่ะจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆด้วยนะครับผมไปฮะ ลุยกลับเข้าสู่เกมต่อมา ตอนนี้สถานการณ์ยังโอเคอยู่ โอ้โห สวยเลยพี่ สวยเลยพี่ สิบแถวสามลงมาดิครับ อือหือ พี่ไปไหนอ่ะพี่ไม่ลงมาพี่โหเอ้ยวัยรุ่นเซ็ง เอ้ย เมื่อวานนี่คือเอาสุดเอามันนะ ตื่นมาปวดหลังชิบหายนะ เออ วันนี้ผมไม่ออกเลย ไว้ออกพรุ่งนี้ดีกว่า พรุ่งนี้มีวันไหลอยู่ แบบเมื่อวานหนักจริงกลับบ้านมาแบบโอ้นอนเลย ล้างหน้าอาบน้ำล้างตา เดี๋ยวจะพานอนเลยไม่ไหว ตื่นวันนี้ตื่นมาบ่ายกว่า โทรศัพท์เต็มไปด้วยข้อความบอกชวนออกเลยผมบอกเออไม่เอาละ เจอกันวันหลังแล้วกันเพื่อน ไม่ไหวว่ะ แก่แล้ว ได้ทรงนั้น เจอมาปวดหลังปวดเอวนะเต้นเยอะไปหน่อยเมื่อวานนะ สนุกจัดเลยนะผมนะ แต่ก็คงสู้ความรู้สึกแบบตอนแบบตอนยี่สิบตอนอะไรต้นๆไม่ได้นะทุกคน สดกว่าเยอะนะ ตอนนี้เริ่มจะเปื่อยๆแล้ว เหมือนเราไม่ค่อยอินมั้ง ความอินความสุขเรามันค่อยๆที่ถดถอยลง พอโตแล้วก็ไม่ชอบอะไรแบบนี้อะไรวุ่นวาย แต่ก็นะครับผมนะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันสงกรานต์นะครับผมนะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ นี่ผมก็เพิ่งกินยาไปสองเม็ด กันไว้ก่อนเลย เพราะมันมันไม่เมื่อยอ่ะ มันไม่เมื่อย มันเดี๋ยวมันมันจะไม่สบาย มันโดนทั้งน้ำโดนทั้งแดดไงทุกคน เป็นไปได้หมดอ่ะ โดนลมอีกไงขับรถ ครบศพ ครบจบเลย อ่า โอ้โหนึกว่าเคแถวแรกจะลงนะง่ายๆ ไม่เข้าซะงั้นเลย จะบ้ากะละมังคูถังแตก คูถังแตก ยังไง เอ แถวแรก เอ แถวแรกว่าไง สวยฮะ ดอกนี้สองร้อยบาทฮะ สิบ สิบมา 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 สวยดอกนี้พันสามทุกคน เอาดู ดูเอา โคตรเดือดเอ้ย เชี่ย ของจริง เงินรางวัลก้อนโตดอกนี้ จัดให้สวยๆ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบหก บาท เน้นๆไปฮะ เอาเรื่องอยู่นะ เสียไม่ได้ดอกนี้ไปต่อฮะ ลุย มันยังได้อีก มันยังได้อีก ผมบอกเลย ตอนนี้กำไรมาพัน พันแปดละ มันต้องได้อีกเดี๋ยววะ เมื่อวานได้เท่าไหร่วะเมื่อวานได้ สองสามพันป่ะแม่งไม่พอใช่ป่ะเข้าเนื้อ ไอ้เหี้ยเข้าเนื้อไปอีกสองสามพันน่าอยู่จำไม่ผิด ไปต่อไอ้เล่นไอ้ต้องเล่นอยู่กับถนนเนี่ยมันไม่แพงหรอกหมดไม่เยอะหรอกทุกคนไปตรงไปต่อนี่แหละหนักเลย เออ มาดิ มาดิครับ มาดิครับผมดอกนี้ยังไงฮะ โอ้โห ผมว่า เพิ่ม bet ดีกว่าวะ เปลี่ยนใจละ bet สี่สิบมันมาด้วย จากสังเกตที่เล่นเล่นมา bet สี่สิบคือเดือดอยู่ ต้องมาแล้ว ต้องมาแล้ว ต้องมาแล้วยังไง scatter ดอกนี้ หนึ่งหมุนเท่านั้นนะ หนึ่งหมุนเท่านั้น เอาหน่อย เอาหน่อย เพิ่มต่อจัดต่อซื้อฟรีเกมไหม ไม่ดีกว่าผมกลับมาเหมือนบนดีกว่าคือทรงแม่งเหมือนจะเอาเหมือนกันแต่ก็ไม่ได้ไอ้เหี้ยเรากลับมาเล่นในจุดที่ safe zone ดีกว่า ผม <laughs> ตอนแรกกะจะห้าลอง bet สี่สิบแต่ดูทรงแล้วอ้าไม่ดีกว่า <laughs> ไม่ดีกว่านะ เออ เดี๋ยววูบ เดี๋ยววูบนะ เอาหน่อยเร็ว เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย ยังไงดอกนี้สองร้อยเจ็ดสิบบาทฮะ แล้วมาดอกนี้ โอ้โหนึกว่าสิบจะลงนิดเดียวนิดเดียวทุกคน เออ ทำไมมันไม่ขึ้นไปสามพันแล้ววะ ทรงมันไหวไหมเนี่ย ผมว่าซื้อฟรีเกมลองดูไป เผื่อแบบว่า ถ้าเป็นอย่างที่ผมคิดนะข้างนอกไม่ให้แล้วฟรีเกมอาจจะไปแตกที่ฟรีเกมแทน เพราะว่าสังเกตมาการหมุนแตกนอกนี่ไม่ออกมาแล้วนะครับผมหลังจากที่ได้โบนัสรอบพันพันแปดไป ก็เริ่มถดถอยเริ่มหดหายนะ ผมว่าจะย้ายไปอยู่ในฟรีเกม จริงไม่จริงดูกันพร้อมๆกันนะอย่างน้อยไม่ได้ได้ได้แล้วแน่นอนพันหนึ่งนะ เนี่ยไงกำไรพันหนึ่งแล้วสวยๆไป ชิวๆว่าผมไม่ผีผาไม่เล่นทุ่มไม่เล่นไม่เล่นบ้านะ ไม่เล่นบ้าไม่เล่นบ้าช่วงนี้ใช้เงินเยอะด้วย อืม เอาหน่อยฮะ จัดมาอย่าให้เสียน้อง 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 โอ้โหไม่เป็นไรถือว่าคูณเด้งเว้ย ได้อยู่ถือว่าคูณเด้ง ถือว่าคูณเด้งเอาหน่อย ถือว่าคูณเด้งเอาหน่อยเร็ว เอาสี่ร้อยหกสิบแปดบาทดอกนี้ แล้วมาดอกนี้ร้อยห้าสิบแปดบาท เรียบร้อยดิ ซูเปอร์เมกาหกร้อยยี่สิบหกบาทดอกนี้สวยๆไปครับผม ยังไงฮะ ดอกสุดท้ายแล้วเนี่ยผมเคลียร์เลยจบที่สามพันนี่แหละได้อยู่กำไรสองพันอิ่ม ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe กันด้วยนะทุกคนนะอย่าลืมนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในวันถัดไปครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนทุกคนขอทุกคนโชคดีครับผมแล้วเจอกันฮะสวัสดีครับ บ๊ายบาย